สวัสดีครับ สวัสดี FC ของลุงระทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่อากาศ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ บางทีก็ฝนตกเนาะ ที่ไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์นะมาบอกลุงระกันบ้างนะครับ จะเป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ หรือว่าจะเป็นต่างจังหวัด หรือจะเป็นเมืองนอกนะครับ <laughs> ก็ได้นะครับ คุยกันได้ครับ วันนี้ผมมีเพลงที่ขอขึ้นมาอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็น บทเพลง อกหักอกหักนะครับ รับแฟนเธอไม่ได้นะครับ ครับผมก็เล่น อย่างที่บอกนะครับก็จะมี by heart feel feel ตัวเองไปบ้างนะครับ เพราะว่าเพลงก็บางทีมันเยอะนะครับ จำไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ผมเล่นไว้ตั้งแต่สมัยอายุโอ้โหตั้งแต่90มาเนี่ย เล่นมาตลอดนะครับ เพิ่งจะมาหยุดเล่นได้ช่วงสัก 5-6 ปีที่แล้วนี่นะครับ แต่ก็ยังพอจับอยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าจะทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดผมแล้วในตอนนี้ ดนตรีนะครับ ครับก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเป็นแบบผมนะครับ มีดนตรีอยู่ในหัวใจนะครับอยู่ในสายเลือดนะ ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับแล้วก็ ที่ขอเพลงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับก็ขอให้รวยๆนะฮะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันต่อไปนะครับสวัสดีครับ